สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะทำการวิเคราะห์นะคะ เคสปัญหาผู้ที่มีภาวะสิวนะคะ สิวเคสนี้เนี่ยเป็นสิวที่ค่อนข้างจะรุนแรงเลย แล้วก็เป็นเคสน่าสนใจนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหมอจะวิเคราะห์ยังไง วางแผนการรักษายังไง แล้วก็สุดท้ายแล้วผลลัพธ์จะเป็นยังไง เดี๋ยวมาติดตามด้วยกันเลยนะคะ เคสนี้เนี่ยมาปรึกษาด้วยการที่บอกว่าสิวเนี่ยเป็นมาตั้งแต่โควิดนะคะ ซึ่งกินเวลาประมาณสัก 2-3 ปีที่ผ่านมา ได้รับการรักษามาอย่างต่อเนื่องเนี่ยทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการเข้าคลินิกนะคะ กดสิว รับยากินยาทา หรือว่าซื้อยามารับประทานเองนะคะ แต่ปรากฏว่าผลลัพธ์ไม่ได้ดีเท่าที่ควรนะคะ วันนี้เลยมาปรึกษากับหมอนะคะ จากการตรวจร่างกายนะคะ ในตอนแรกเลยเนี่ยก็จะพบว่าลักษณะของสิวเนี่ยมีหลายลักษณะหรือว่าเป็น polymorphic appearance ของสิวนะคะ ซึ่งจะมีทั้งตุ่มนูนนะคะ เป็นตุ่มนูนตุ่มเล็กๆนะคะ มีตุ่มหนองตุ่มใหญ่นะคะ แล้วก็มีลักษณะของเขาเรียกว่า sinus tract ก็คือเป็นตุ่มหนองที่มีการเชื่อมกัน 1 ตุ่มเนี่ยมีหลายหัว แล้วก็เป็นโพรงอยู่ด้านล่าง แล้วมีหนองขนาดใหญ่เนี่ยจะสังเกตเห็นอยู่ตรงด้านนี้นะคะตรงนี้จะมีมากเลยนะคะ ซึ่งลักษณะสิวประเภทนี้เนี่ยเคสนี้หมอได้ทำการตรวจร่างกาย แล้วก็ซักประวัติอย่างละเอียดนะคะ พบว่าสิวเนี่ยมีมากบริเวณใบหน้า ส่วนหน้าอกแล้วก็หลังเนี่ยไม่ค่อยมีมาก ลักษณะของโครงสร้างผิวเนี่ยบริเวณกรอบหน้าทางด้านข้างนะคะยูโซนแห้งทั้งหมดเลย มีความเป็นขุยแล้วก็ลอกน่าจะเกิดจากการที่ใช้ยารักษาสิวมาสักระยะหนึ่งแล้วพบว่าผิวเกิดการระคายเคืองจากการใช้ยาสิวอีกทีหนึ่งนะคะ ส่วนบริเวณหน้าแก้ม บริเวณหน้าแก้มทั้งสองข้างนะคะ รวมถึง T-zone เนี่ยจะมีความมันนะคะ ก็จะมีทั้งผิวแห้งแล้วก็ผิวมันผสมกันนะคะ การวินิจฉัยของเคสนี้เนี่ยหมอวินิจฉัยว่าเป็นภาวะของ acne vulgaris นะคะ หรือว่าเป็นสิว แล้วก็มีความรุนแรงนะคะ เนื่องจากการตัดจำแนกความรุนแรงของสิวเนี่ยหมอตัดจำแนกจาก 1 คือลักษณะของสิวที่เป็น nodulocystic คือสิวที่มีการเชื่อมกันเป็นโพรงอยู่ใต้ผิว แล้วก็มีจำนวนหลายจุดด้วยกันนะคะ บางจุดเนี่ยเป็นซ้ำๆที่เดิมมาเป็นระยะเวลาหลายเดือน ซึ่งลักษณะแบบนี้เนี่ยเราสามารถจำแนกได้ว่าเป็นสิวประเภทที่รุนแรงได้นะคะ แล้วก็แผนการรักษาเบื้องต้นเลยเนี่ยเราก็จะต้องเน้นที่การปรับโครงสร้างผิวของเขาให้ดูแข็งแรงขึ้นก่อนนะคะ ในการปรับโครงสร้างผิวเนี่ยหมอจะใช้ตัวทรีทเมนต์ในการฟื้นฟูโครงสร้างผิว ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้จากการรักษาเนี่ยการคาดหวังผลเนี่ยน่าจะดีขึ้นได้ 20-30% จากการรักษาประมาณ 2-4 สัปดาห์นะคะ ส่วนสิวอักเสบที่เม็ดใหญ่มากๆที่เป็นตุ่มอยู่ใต้ผิวเนี่ยในจุดนี้เนี่ยเริ่มแรกนะคะ หมอจะเริ่มใช้จากการใช้ device หรือเครื่องฉายแสงเข้ามาช่วยก่อน เพื่อให้แสงเนี่ยเข้าไปมีส่วนช่วยในการลดการอักเสบของผิว แล้วก็กระตุ้นการไหลเวียนทำให้ผิวเขาแข็งแรงขึ้น ร่วมกับยารับประทานร่วมด้วยค่ะ ยารับประทานก็จะเป็นยากลุ่ม antibiotic นะคะหรือยาฆ่าเชื้อแล้วก็ยาช่วยลดการอักเสบในช่วงแรก หลังจากที่ทำไป 2-4 สัปดาห์เนี่ยผิวเขาก็จะแข็งแรงขึ้น หมอจะสามารถสวิสกลับมาเป็นยาทาเพื่อใช้ในการรักษาสิวได้ โดยที่ไม่ ก่อให้เกิดผลข้างเคียงในการรักษาของผิวเขาได้ค่ะส่วนภาพนี้นะคะเป็นภาพหลังจากการรักษาสิวมาเป็นระยะเวลาประมาณ 8 สัปดาห์นะคะซึ่ง 8 สัปดาห์เนี่ยกินเวลาประมาณ 2 เดือน พบว่าหลังจากที่โครงสร้างผิวเขาแข็งแรงเนี่ยสิวเกิดขึ้นน้อยมากนะคะลักษณะของสิวที่เป็น polymorphic เนี่ยแทบไม่มีเลยสิวอุดตันสิวอักเสบเม็ดเล็กตุ่มหนองตุ่มแดงมีน้อยมากนะคะแต่ก็มีขึ้นบ้างเหมือนกันแต่ว่าเขาเรียกว่าเป็นสิวที่มีเหตุมีผลมากขึ้นอย่างบริเวณนี้นะคะนิดหน่อยแล้วก็ที่เราเห็นได้ชัดคือตุ่มที่เป็นตุ่ม nodulocystic ที่เป็นแอ่งเชื่อมด้านในตุ่มหนองขนาดใหญ่เนี่ยมีการยุบตัวลงนะคะจากการที่เราใช้ตัวยาเข้ามาช่วยในช่วงแรกก็คือยารับประทานร่วมด้วยกับการฉายแสงนะคะจากนี้ไปเนี่ยหมอก็จะ plan การรักษาเขาโดยการใช้เลเซอร์นะคะเพื่อปรับโครงสร้างผิวอีกทีนึงแล้วก็จะใช้การรักษาแบบประคับประคองต่อไปนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการรักษาสิวเนี่ยจะดีขึ้นได้ต้องอาศัยการดูแลตัวเองต่อเนื่องร่วมด้วยไม่ว่าจะเป็นการเลือกใช้สกินแคร์แล้วก็พฤติกรรมในการใช้เครื่องสำอางการทำความสะอาดผิวหน้าแล้วก็อาหารการกินจะต้องเกี่ยวเนื่องด้วยกันไปหมดเลยอย่างเคสนี้เนี่ยดูแลตัวเองดีมากแล้วก็ใช้สกินแคร์ทำการบ้านมาอย่างดีเลยทำให้ผลลัพธ์การรักษาเนี่ยเห็นอย่างรวดเร็วแล้วก็เห็นผลลัพธ์อย่างชัดเจนเลยค่ะ